Better, better, better.
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
Baby monster!
สถานการณ์ของคริปโตยังคง sideway ออกทางด้านข้างนะครับ เช้านี้ก็ดูเหมือนมีสัญญาณบวกขึ้นมานะครับ จาก BTC นะครับ ก็บวกไป สี่พันสี่ร้อยแปดสิบหก บาทนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ สองล้านหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าบวกขึ้นมานะครับ แต่ว่านะครับ ยู เอส ดี ของ BTC นั้นยังคงอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ก็ถือว่าบวกขึ้นมานะครับ เดิมทีก็อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ห้าหมื่นห้าพัน ห้าหมื่นหกพัน นะครับ แต่ตอนนี้พุ่งทะลุขึ้นมาถึง ห้าหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์นะครับ ก็ตอนนี้ก็ติดลบอยู่ลบหนึ่งร้อยแปดสิบหก ดอลลาร์นะครับ ไปดูสัญญาณของเขากันก่อนนะครับ ว่าจะเป็นแนวโน้มอย่างไรนะครับ วันนี้เราก็จะดูสัญญาณชัดเจนจาก RSI แล้วก็ MACD นะครับ โดย MACD บอกว่าราคายังคงจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ แต่ว่า MACD นั้นยังอยู่ต่ำกว่าเส้นสัญญาณนะครับ คือเส้นสีแดงนี้นะครับ ยังอยู่ต่ำกว่าเส้นสัญญาณนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็ยังคงจะต้องค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่า RSI นั้นอยู่เพียง สี่สิบ ต้นๆนะครับ สี่สิบ ต้นๆนะครับ ราคาแม้ว่ายืนเหนือกว่าเส้นสัญญาณก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่าจากสัญญาณล่าสุดของเขาคือเป็นสัญญาณการ turnaround ก็คือมีแท่งเทียนสีแดง แล้วก็มีแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง แล้วก็มีแท่งเทียนสีเขียวยาวขึ้นไป ก็ถือว่ากำลังสัญญาณก็กำลังจะกลับมา แล้วก็วันนี้ก็เป็นสัญญาณเล็กๆน้อยๆที่ต้องรอ volume เข้ามา แต่ว่า volume วันนี้เข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ทยอยเข้ามา เพราะฉะนั้นอันนี้คือวันแรกๆ แล้วก็ยังไม่ได้เปิดตอนตลาดจากอเมริกานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เข้าใจว่าราคาก็จะมีการพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นสัญญาณบวกนะครับ sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็ต้องรอว่าสัญญาณจากวาฬต่างๆของฝั่งอเมริกานั้นก็ตื่นนอนตอนตอนต่อไปนี้ก็คือประมาณสัก สองสาม ทุ่มนะครับ ต้องรอประมาณสักสองสาม สองทุ่มครึ่งนะครับ ราคาถึงจะชัดเจนว่า วาฬเขาจะเข้าแล้วก็เป็นสัญญาณขาขึ้นอย่างอย่างอย่างแท้จริงหรือเปล่านะครับ อันนี้เราดูตัวที่เป็น BTC ที่เป็น ยู เอส ดี นะครับ แล้วมาทีนี้ก็จะเป็นเราจะมาดูของตัวไทยบาทกันบ้างนะครับ ไทยบาทยังคงสัญญาณ sideway up ขึ้นมานะครับ ราคาต่างๆยังคงค่อยๆ sideway ขึ้นมานะครับ MACD ก็กำลังจะกลับขึ้นไปยืนเหนือเส้น zero ยืนเหนือเส้นสัญญาณนะครับ แต่ว่ายังห่างจากเส้น zero อีกเยอะนะครับ ก็คือยังจะต้องเดินทางมาอีกหลายวันนะครับสำหรับสำหรับตัวราคาของ บิตคอยของตัว ที่เป็นเงินบาทนี้นะครับจะต้องเดินทางอีกประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะครับ ถ้าราคาจะเป็นสัญญาณอันดีนะครับแต่ว่าสัญญาณของ RSI นั้นเริ่มขยับขึ้นมายืนเหนือเส้น Signal แล้วนะครับ ก็ถือว่าราคากำลังจะเริ่มกลับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะขาเข้าได้นะครับ แล้วก็ราคาก็กำลังมีสัญญาณทางการ rebound เล็กน้อยนะครับ สัญญาณ rebound ราคาก็ดีดกลับขึ้นมานะครับ สัญญาณเห็นแต่เมื่อวานแล้วนะครับที่ราคาก็ดีดกลับขึ้นมาจากสองล้าน ขึ้นมาสองล้านหนึ่งนะครับแล้ววันนี้ก็จะเป็นสัญญาณค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปก็ต้องรอ สัญญาณจากวานในในเวลาสอง สองทุ่มสองถึงสองทุ่มครึ่งในวันนี้นะครับ สัญญาณก็จะบอกใจชัดเจนว่าราคาจะเป็นอย่างไรทีนี้เราจะดูจากตรงนี้ก็จะเข้าใจว่านะครับ ถ้านะครับ ถ้าจากตรงนี้นะครับ เราเข้าช้อนนะครับที่ราคาสองล้านหนึ่งนะครับสองล้านหนึ่งแล้วราคาต่างๆจะค่อยๆบวกขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็น MACD จะขึ้นไปถึงตรงนี้นะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณสักเจ็ดวันนะครับราคาถึงจะบวกขึ้นไปอย่างชัดเจนแล้วก็ RSI ก็กำลังจะวุ่งพุ่งขึ้นไปที่เส้นห้าสิบนะครับ ก็อีกประมาณสัก สองถึงสาม วันนะครับอีกสามวันนะครับ เพราะฉะนั้นอีกสามวันเนี่ยราคาจะมีโอกาสไปแตะที่ราคาสองล้านสองหรือสองล้านสามนะครับ ในอีก สองถึงสาม วันเพราะฉะนั้นถ้าท่านต้องการ ให้เห็นราคานะครับเพราะฉะนั้นจากตรงปัจจุบันอยู่สองล้านหนึ่งก็จะไปที่สองล้านสอง สองล้านสามนี้ภายในอีก สามถึงสี่ วันนะครับถ้าคาดการไม่ผิดนะครับโดยคาดการล่วงหน้าไปเช่นนี้นะครับอันนี้เราต้องเข้ามาดูตัว BTC ก่อนนะครับต้องย้ำก่อนว่าตัว BTC จะเป็นตัวแนวโน้มและเป็นตัวชักพาและเป็นตัวนำ Stablecoin หรือ Alternate Coin ต่างๆนะครับอันนี้พอเราดูตัวนี้เสร็จทีนี้วันนี้ลุงจะให้ดูสัญญาณของแต่ละตัวนะครับว่าสัญญาณเข้าซื้อได้หรือไม่ได้นะครับ จากจากจาก indicator ที่เห็นอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือ indicator RSI กับ MACD โดย จะค่อยๆดูไปทีละตัวเลยนะครับทีนี้เราเริ่มจากตัว ตัว Luna เลยนะครับ Luna นั้นเป็นอย่างไรนะครับ Luna นั้น มีโอกาสเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ดูจาก Luna นะครับก็เป็นจังหวะขาขึ้นนะครับตอนนี้ Luna เป็นจังหวะขาขึ้นก็คือเข้าช้อนได้ทันทีนะครับเข้าช้อนได้นะครับ เพราะอะไรครับเพราะอะไรเพราะ MACD กำลังชี้ขึ้นนะครับ เราก็จะเดินทางจากตรงนี้ไปถึงตรงนี้ประมาณสักสองอาทิตย์นะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้สองอาทิตย์นะครับ แล้วตัว RSI ก็กำลังชี้ขึ้นนะครับ เป็นแนวโน้มขาขึ้นเพราะฉะนั้น จากตัวนี้ไปประมาณสักสองอาทิตย์ราคาก็จะค่อย sideway ขึ้นไปอยู่ที่เส้นห้าสิบ ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ เป็นจังหวะขาขึ้นไปนะครับ ราคาก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์ศู ศูนย์สามห้า นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้า นะครับ เราก็จะไปที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ศูนย์ ซึ่งลุงติดดอยอยู่นั่นเองนะครับ แต่ว่าลุงก็ยังคงมีกำลังใจนะครับว่าราคามันจะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ ก็ไปรอที่ตรงนั้นก่อน ตอนนี้ก็ยังไม่ต้องทำอะไร เพราะว่าทุนลุงไม่มีนั่นเองนะครับ เมื่อทุนไม่มีเราก็ต้องรอจังหวะให้มันดีดกลับขึ้นไป ซึ่ง ถ้าเกิดว่าเราไม่ขายไม่ทำอะไรซะ เราก็เป็นการขาดทุนทิปแค่นั้นเองนะครับ ก็คือขาดทุนทิปเหมือนกับเวลาบวกก็บวกทิปอะไรพวกนั้นถ้าเราไม่ขายนะครับ เพราะนั้นไม่ขายก็ไม่เป็นไร แต่ว่าก็เราก็ต้องลุ้นต่อไปแล้วก็ต้องหนึ่งนะครับ เป็นนักลงทุนต้องมีความอดทน มีความอดกลั้นนะครับ เราก็ต้องรอให้ได้นะครับ ถ้าเรารอไม่ได้เราก็จะไม่ได้เงินคืนอะไรประมาณนี้นะครับ ต้องท่องเอาไว้ว่าต้องทนรอต่อไปนะครับ ถัดไปนะครับเราจะไปดูตัว IOST อ่าเราดูดูตัวที่เป็น ยู เอส ดี ก่อนแล้วกันนะครับ Luna ยู เอส ดี นะครับ Luna อ่า จังหวะก็ยังคงค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ สัญญาณแต่ละตัวก็กำลังค่อยๆกลับมานะครับ สัญญาณกำลังค่อยๆกลับมาราคาก็จะค่อยๆบวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ ทีนี้ไปดู IOST เป็นอย่างไรนะครับ ไปไปอย่างเร็วๆเลยนะครับ เราจะได้ดูหลายตัวนะครับ เราจะได้ดูสัญญาณเกือบครบเลยนะครับ ว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ อ่าตอนนี้เห็นไหมครับว่าเป็นจังหวะขาขึ้นทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นจังหวะขาขึ้น เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ถ้าเข้าลงทุนวันนี้นะครับ ราคายังคงจะต้องบวกขึ้นไป ตอนนี้ก็ถือว่าราคาลงมาต่ำแล้วก็การ sideway มาด้านข้างนี้ก็คือ ถือว่าเป็นจุดต่ำสุดของมันแล้วนะครับ ทีนี้จังหวะถัดไปมันก็จะค่อยบวกขึ้นไปนะครับเรื่องนี้ก็คือ IOST นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ลุงก็ติดอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสอง นะครับ แต่ว่าราคาของมันตอนนี้ก็คือขึ้นไป สองหนึ่ง แล้วนะครับ กำลังขึ้นไป สองหนึ่ง ขึ้นไป สองสอง นะครับ ก็กำลังจะได้ตังค์นะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ ถัดมาตัวซิลิก้านะครับซิลิก้าเป็นจังหวะอะไรครับ จังหวะของมันเป็นเดียวกันนะครับ คือกำลัง sideway up ขึ้นไปนะครับกำลัง sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นแน่นอนถ้าเกิดท่านเข้าตอนนี้ ราคาย่อมจะบวกขึ้นไปแน่นอนนะครับ บวกซิลิก้าไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับมาที่ตัวเซนนะครับ จังหวะของเซนอ่ามา SIX ก่อนเลย มาเซนก่อนแล้วกันเนี่ยมา มาที่ อ่ามาที่ SIX แล้วกันนะครับ SIX นะครับ SIX อ่าตัวนี้ที่เป็น Elliott Wave เดิมก็ Elliott Wave เดิมก็อ่า ก็น่าลบออกก่อนนะครับ ลบออกก่อนแล้วกันนะครับ ทีนี้มันจะเป็นตัวใหม่นะครับ ราคาใหม่ของมันก็บอกว่าราคากำลังจะดีดกลับขึ้นไป เห็นได้จาก MACD กำลังชี้ขึ้น RSI Sideway ไปด้านข้างถึง Sideway up ขึ้นไปจะไปที่เส้น ห้าสิบ แล้วราคาก็รอบวกขึ้นไปนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็รอตัวดูดูตัวอื่นนะครับ ดู SIX เสร็จก็ไปที่เซนนะครับ จะพูดเร็วไปหน่อยนะครับท่านต้องตามให้ให้เข้าใจนะครับ อของเดิมของของเดิมนะครับที่ลุงเคยให้เป้าเอาไว้ก็อยู่ที่รับที่ ศูนย์จุด แปด แปดหก หรือ แปดแปด นะครับ หรืออ่า ตอนนี้ราคามันก็ขึ้นไปเยอะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น อ่าก็ต้องเริ่มใหม่นะครับของของตัวของตัวนี้นะครับ ก็ต้องเริ่มใหม่นะครับ อ่าของตัว อ่า ตัวตัวเซนนะครับ ตัวเซนกำลังจะดีดกลับขึ้นไปนะครับกำลังจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ดูจากสัญญาณนะครับ MACD ชี้ขึ้น RSI กำลัง sideway กลับขึ้นไป เพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็คือถือเป็นจุดต้นทุนต่ำที่สุดของเขานะครับ ต้องเข้าที่จุดนี้แหละครับแล้วก็จะ sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากหลาย ๆ ตัวก็จะเห็นว่าสัญญาณของมันกำลังกลับฟื้นขึ้นขึ้นมานะครับกำลังจะไปในแนวแนวโน้มขาขึ้น อย่างที่บอกว่าเดือนกรกฎาคมหรือออกพรรษานี้นะครับ ราคาจะจะให้โบนัสนะครับกับทุกคนนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ เพราะฉะนั้นราคากำลังดีดดีดกลับขึ้นมาแล้วนะครับกำลังค่อยๆ กลับขึ้นไปนะครับ ฉะนั้นถ้าเข้าก็เก็งกำไรไว้ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับกาล่านะครับ เซนนะครับ ตัว เอส เอ็น ที ก็เช่นเดียวกันนะครับ จังหวะ เอส เอ็น ที นะครับ sideway กลับขึ้นไป RSI ชี้ขึ้น แล้วก็ราคาก็ค่อยๆ บวกขึ้นไป ครับดูแล้วเห็นว่าสัญญาณมันเป็นแนวโน้มเดียวกันนะครับ มันเป็นสัญญาณแนวโน้มเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราดูแค่ตัว บี ที เอส ตัวเดียวนี้ก็ อ่า BTC ตัวเดียวก็ถือว่าราคาก็ ก็ sideway ขึ้นไป เพราะฉะนั้นเราจะไปเลือกซื้อตัวไหนก็ได้นะครับ แต่ว่า volume นะครับมัน volume มันจะเข้าตัวไหนนั้น ถ้า volume เข้าตัวไหนมันก็ต้องพุ่งมาก่อนนะครับ เราก็ค่อยไล่ๆกันไปนะครับ ตัวนี้ พี แอล เอ็น นะครับยังคง sideway ขึ้นไปนะครับ ถัดมาก็ H bar นะครับ ตัวไหนถ้าตัวนั้นนะครับราคาบวกขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ ก็จะมีโอกาสดีดกลับขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าลงมาแรงนะครับ ลงมาตลอดนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าตรงนี้เป็นจุดต่ำสุดของเขาแล้วนะครับ ก็คงต้องเข้าช้อนแถวนี้ราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปนั่นเองนะครับ ก็ดูจาก RSI ดูจาก MACD ชี้ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นสัญญาณเดียวกันหมดเลยนะครับ เรามาไล่ดูว่าสัญญาณของมันนั้นเป็นคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ ก็คือถึงจุดต่ำสุดกำลังไล่กลับขึ้นไปสูงสุด อันนี้เป็นอัลฟานะครับ อันนี้ ซี เอช สี่ นะครับ ซี เอช สี่ หรือ ซี เอช แซด นะครับ ราคายังคงกลับขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราไล่ค่อยๆไล่ขึ้นไปนะ อันนี้คือคืออันนี้ ซี วี ซี นะครับ ของเดิมให้ไว้ตั้งแต่วันที่ สาม สามกค ราคาก็อยู่ที่ สามจุดหกหก ถึง สี่จุดสามเจ็ด แต่ปรากฏว่าตอนนี้ราคาร่วงลงมานะครับร่วงลงมาแท้จริงที่ สามจุดสี่เจ็ด นะครับ เพราะนั้นก็คาดเคลื่อนกันไปเยอะนะครับ เพราะนั้นมันไม่มีอะไรแม่นยำนะครับ เพราะว่าสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นในอนาคต ถ้าเกิดเราเดาเรื่องตั้งแต่อดีตมานะครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นจังหวะขาขึ้นทุกตัวราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนั่นเองนะครับ ถัดมาดู DOGECOIN นะครับ DOGECOIN ยังคงเป็นที่น่าสนใจ แล้วก็มีสัญญาณการ turnaround rebound ราคากลับขึ้นไปนะครับ แต่ว่ามันยังย่อตัวลงมานะครับ มันย่อตัวลงมาเราก็ต้องเริ่มกันใหม่นะครับ อย่างที่บอกว่าเวลาเปิดกระเป๋านะครับ เราจะต้องใช้สอง สองกระเป๋านะครับ ก็คือกระเป๋าหนึ่งก็คือกระเป๋าที่เราติดดอยก็ปิดไว้ทำเฉยๆนะครับ กระเป๋าที่ติดดอยก็เอาไว้เฉยๆส่วนกระเป๋าที่เริ่มใหม่ก็คือเริ่มฝากใหม่ก็คือเริ่มเอาทุนเข้าไปใหม่ ก็ต้องมาเล่นกันตรงนี้นะครับ ราคาก็จะค่อย sideway ขึ้นไป เพราะฉะนั้นท่านทุนก็พิจารณาได้นะครับว่าท่านจะทำกำไรด้วยการเปิดกระเป๋าใหม่หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เล่าให้ท่านฟัง ทั้งหมดทั้งมวลเราก็ไล่มาเยอะแล้วนะครับ ทั้งทั้งหมดมัน มันกำลังบวกกำลังลบกันสลับกันไปนะครับ แต่ว่าตัวอีกตัวหนึ่งที่ลุงเห็นแล้วก็น่าสนใจนะครับ คือตัว move นะครับ ตัว move นะครับ ทำไม move ถึงน่าสนใจ เพราะว่าเขาบวกทีเขาก็บวกเยอะขึ้นไปนะครับ บวกไปทีละห้าหกบาทนะครับ ก็ไปดูไปดู move ก่อนแล้วกันนะครับ จังหวะตอนนี้ก็กำลังจะดีดกลับขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ ก็ราคาทุกอย่างก็กำลังบวกขึ้นไป เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็มีโอกาสทำกำไรหลายสิบบาทนะครับ ตัวนี้น่าจะบวกจาก ราคาเริ่มต้นที่ สามร้อยสี่สิบ นะครับ สามร้อยสี่สิบ นะครับ ก็ราคาก็จะบวกขึ้นไปที่ สี่ร้อย นะครับ ก็ลุ้นตัว move นะครับ ก็ ลุงก็กาวๆไปเช่นนั้นเองนะครับ ทีนี้ ETH นะครับ ราคาก็กำลังพุ่งขึ้นไปแรงเช่นเดียวกันนะครับ ETH นะครับ ราคาก็กำลังจะกลับขึ้นไป เห็นไหมครับ มันกลับขึ้นเป็นแรงนะครับสำหรับ ETH นะครับ ตัวนี้นะครับน่าสนใจนะครับ เวลาเขากลับขึ้นไปเนี่ยก็จะเพราะเพราะว่าตัว ETH ก็เป็นตัวรองลงมาจากตัว BTC นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะกลับขึ้นไปนี่เขาก็จะดีดกลับขึ้นไปที่ ระดับสูงสุดของเขาก็คือราคาประมาณสักแสนสี่แสนห้านะครับ ราคาสูงสุดที่เขาเคยทำเป้าเอาไว้ก็คือ สี่แสนห้าหมื่น นะครับ สี่แสนหกหมื่น นะครับ เพราะฉะนั้นราคาตัวนี้จะดีดกลับขึ้นไปแรงแล้วก็เร็วกว่านะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ท่านก็น่าจะเข้าเก็งกำไรเอาไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือดูภาพใหม่โดยรวมนะครับ แม้ว่านะครับดาวโจนส์เมื่อคืนก็ยังบวกขึ้นมาไม่ไม่ได้บวกนะครับ คือหมายความว่า คือย่อตัวต่อไปนะครับ ถ้าดูดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์ก็ยังคงย่อตัวต่อโดยติดลบเล็กๆน้อยๆนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบ กว่าจุดนะครับ ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับ ราคาก็จะค่อย sideway ขึ้นไป เพราะว่ายืนเหนือเส้น zero นะครับ ราคายืนเหนือเส้น zero นะครับ ก็ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป ตัว RSI ก็ย่อลงมาพักก่อนที่จะพุ่งต่อขึ้นไป เพราะว่าจังหวะของเขานั้นจะเป็นจังหวะ sideway ขึ้นไปนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ราคาก็จะค่อยๆบวกขึ้นไปนั่นเองนะครับ ก็จะไปที่ สี่หมื่น จุดนะครับ ในที่สุดนะครับสำหรับตัว ดี เจ ไอ นะครับ หรือดาวโจนส์นะครับ เราก็ให้ท่านเห็นนะครับ แล้วสารสัญญาณตัวอื่นเป็นอย่างไรมีโอกาสบวกขึ้นไปไหมนะครับ ก็ไล่ๆดูนะครับ ก็มีคักเข้ากันไปแล้วก็บวกเยอะก็คือจะเป็นตัว W ดับเบิลยู แอล ดี นะครับ ตัว ดับเบิลยู แอล ดี บวกขึ้นไปตั้ง หนึ่ง บาทนะครับ ราคาก็จะบวกแรงนะครับ เพราะจังหวะของ RSI กำลังชี้ขึ้น MACD กำลัง sideway ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือว่า สัญญาณของการสัญญาณของการ สัญญาณของการกลับมาหรือ rebound กลับมานั้นก็ค่อยๆเริ่ม ค่อยๆเริ่มปรากฏนะครับ สามแท่งเทียนนะครับล่าสุดก็จะเห็นว่าราคากำลัง sideway กลับขึ้นไปนะครับแล้วก็เวลาค่อยๆกลับขึ้นไปก็จะไปทีทีละ step ก็จะไปที่จุดที่หนึ่งก่อนจุดที่หนึ่งก็คือเส้นตรงกลางของ Bollinger Band นะครับแล้วก็จุดที่สองก็คือเส้นด้านบนของ Bollinger Band นะครับก็จะค่อยเป็นไปตาม step นะครับเพราะฉะนั้นท่านทุนเบาใจได้เลยใช่ไหมครับว่าจังหวะของมันกำลังเริ่มกลับฟื้นคืนขึ้นมาเพราะนั้นต่อไปนี้ท่านก็แค่ ช้อน ช้อนแล้วก็ลงทุนแล้วก็ราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปทำกำไรให้กับท่านนักทุนนั่นเองนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขในการที่จะ ตักตวงเอากำไรของมันนะครับ ยังไงสักท่านก็ต้อง ใช้ mindset ของตัวเองใหม่ๆนะครับแล้วก็ดูหลักการแล้วก็เหตุผลต่างๆให้ดีนะครับแล้วก็ใช้ indicator ที่ลุง พยายามที่จะ สรุปออกมาแล้วก็ให้เห็นว่า indicator indicator แต่ละตัวนี่ก็คือมี Bollinger Band มี Linear Regression แล้วก็ RSI กับ MACD เป็นตัวชี้ชัดในการขึ้นลงของราคานะครับเพราะนั้นก็ฝากท่านนักทุนเอาไว้ถ้าท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็กรุณากดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบพระคุณสำหรับท่านนักลงทุนที่สมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามานะครับโดย สมัคร ค่ารายเดือนเพียงห้าสิบกว่าบาทนะครับต่อเดือนนะครับตกวันละบาทบาทกว่าๆนะครับก็ฝากท่านด้วยไว้ด้วยนะครับส่วนท่านที่ จะเข้าไปบริจาคโดยตรงนะครับด้วยความสงสารแล้วก็จะให้ค่ากาแฟค่าน้ำร้อนน้ำชากับลุงก็เข้าไปใน Open Chat ของลุงได้นะครับในท้ายท้ายคลิปนี้นะครับก็จะมีบอกว่าจะเข้ายังไงแล้วกดลิงก์ยังไงนะครับเข้าไปแล้วก็ไป พบปะสังสรรค์เพื่อนๆฝูงๆนะครับที่น่านับถือนะครับก็ให้เทคนิคกันนะครับแล้วก็พูดคุยกันด้วย ลักษณะของความเป็นมนุษย์ที่มีความเฉลียวฉลาดแล้วก็ หาคือเข้ามาก็ต้องการหาความรู้มาต้องการเผยแพร่ความรู้ต่างๆให้แก่กันและกันก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความกรุณาในการ โพสต์ Open Chat นะครับขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับก็อยากฝากไว้ว่า เราทุกคนนะครับจะต้องมีการสั่งสมบารมีในทุกๆวันนะครับ โดยวันนี้เราสั่งสมบารมีได้เท่าไหร่แต่ว่า มันไม่ได้มันไม่ได้อยู่ที่ต้นทุนหรือว่าอยู่ที่การลงทุนนะครับมันคือความ เมตตาจิตของเราที่เราเผยแผ่ออกไปให้ทุกคนได้รับนะครับก็หวังว่าทุกคนจะเผยแผ่เมตตาจิตมาให้ลุงบ้างนะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะครับก็ทำทานไม่ต้องทำมากนะครับขอให้ทำบ่อยๆทำทุกวันนะครับ เพื่อสั่งสมบารมีไปทุกๆวันนะครับยกตัวอย่างมีพระพระเกจิอาจารย์หนึ่งท่านแต่ก่อนนี้ไม่มีใครรู้จักนะครับท่านก็อยู่ใน ท่านก็อยู่แบบสันสันโดษนะครับอยู่ใน สิ่งที่ตัวเองนั้น ไม่มีใครรู้จักก็แต่ว่าพอมีคนไป ไปพบปะสังสรรค์ไปพบปะ และ พูดคุยกันก็ค่อยๆเริ่มท่านก็บอกว่า ค่อยๆ ค่อยๆบริจาคหรือว่าค่อยๆมีจิตศรัทธาก็ค่อยๆทำบุญนะครับอยากอะไรก็ ตั้งมั่นแล้วก็ค่อยๆทำบุญแล้วก็ต้องใช้เวลาในการทำทานนะครับเวลาทำทานก็ มันจะเห็นผลนะครับถ้าเกิดยกตัวอย่างต้องทำภายในหนึ่งเดือนเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างนะครับก็ค่อยๆโดยยกตัวอย่างเช่น แลคตาซอยหนึ่งขวดหนึ่งต่อหนึ่งวันนะครับ ท่านก็คิดว่าแลคตาซอยนั้น ขวดละสิบบาทแต่ก่อนนู้นนะครับแต่มาตอนนี้เขาขวดหนึ่งเขาก็ก็เพิ่มราคาขึ้นมานะครับแต่ว่าท่านก็ยกตัวอย่างว่า ทำน้อยๆนะครับไม่ต้องทำเยอะแต่ว่าให้ทำทุกวันให้ ให้มีรักษาศีลทุกวันให้ทำทานทุกวันให้ภาวนาทุกวัน เพื่อเจริญสติสมาธิตัวเองให้เกิดขึ้นในทุกๆวันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดทุกคนทำดีคิดดีหวังดีกับทุกๆวันกับทุกๆคนแล้วก็มีเมตตาจิตให้ทุกๆคนก็จะเกิดบารมีขึ้นมานะครับเมื่อมีบารมีปุ๊บเทวดาก็จะให้ความ สงสารกับทุกๆท่านทุกท่านให้ความเมตตากับทุกๆท่านเพราะฉะนั้นเมื่อเทวดาอวยชัยให้พรก็จะได้เกิด สิ่งดีๆเกิดกับท่านตัวทุกๆท่านนะครับก็หวังว่าทุกท่านนั้นจะเห็นข้อนี้แล้วก็ทำความดีไปด้วยกันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับยังไงซะก็ ถือว่า ยังไงเราก็ทำดีด้วยการ เทรดดีๆนะครับพอเทรดดีๆเราก็จะได้กำไรดีๆนะครับก็ฝากเข้ามาแค่นั้นเองนะครับขอบคุณมากนะครับไว้พบกันในคลิปเด็ดถัดไปสวัสดีครับ มาดูรายละเอียดของช่องของลุงเทรดคริปโตนะครับว่าดูยังไงตรงนี้เราก็จะดูตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าเพิ่มเติมพอคลิกเข้าไปก็จะมีขึ้นมาถ้าเป็นของ YouTube ของ iPad ก็จะมีด้านข้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เข้าไปที่เพิ่มเติม ลุงก็จะเขียนไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างเปิดบัญชี ลงทุนง่ายๆนะครับกับ BITKUB นะครับลิงก์นี้คลิกไปได้เลยนะครับคำเชิญชวนให้เป็นสมาชิก Open Source Line นะครับก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับนอกนั้นก็เป็นรายละเอียดของลุงเฉยๆนะครับก็ให้ท่านได้รับทราบเอาไว้ในคลิปแต่ละคลิปนี้เขาจะมีรายละเอียดถ้าเราย่อคลิป ลงมาแค่นั้นเองฝากไว้ด้วยนะครับ
Better, better, better. Baby Monster.